MG4 กับชุดแต่ง Amotrize Lumga และล้อแม็กขอบ สิบแปด จะเป็นยังไงงั้นไปชมกันค่ะ สำหรับสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นสี two-tone นะคะ ที่เป็นสีดำเงาสลับกับสีขาวที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะทำให้รถด้านหน้าเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วย และด้านข้างสำหรับล้อแม็กขอบสิบแปดเราก็แต่งให้แบบนี้เลยค่ะล้อแม็กนะคะ เรามีให้เลือกถึง สามสิบ ลาย มาพร้อมกับยางคินโตะที่เป็นยางญี่ปุ่น และซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด เรามีการเปลี่ยนล้อแม็กให้แบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการวัดลมยางนะคะ หรือระบบ ที พี เอ็ม เอส เราก็มีการย้ายมาให้ในล้อแม็กขอบสิบแปดแบบนี้เลยค่ะสำหรับด้านข้างของชุดแต่งนะคะของ Amotrize Lumga เรามีสติกเกอร์ในส่วนของ Amotrize Lumga มาให้แบบนี้ด้วยค่ะ และชิ้นสเกิร์ตด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัดใช้ด้วยสีเทานะคะ ที่เป็นสีเทาด้านแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเข้ากับตัวแถบข้างประตูของ MG สี่ เป็นอย่างดีเลยค่ะและสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับชิ้นงานของชุดแต่ง Amotrize Lumga ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ขึ้นรูปแบบนี้เลยค่ะ จะอยู่ภายใต้ของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดแบบนี้นะคะ ชิ้นงานของเขาจะเป็นชิ้นงานที่ขึ้นเงาสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับสีเทาด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นตัวไฟตัดหมอกด้านหลังไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับโปรโมชั่น MG โฟร์ เดือนนี้นะคะ เราฟรีชุดแต่งรอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้าและล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้เลยค่ะ หรือเลือกรับนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วยดาวน์นะคะ เราช่วยดาวน์เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันรับรถใช้เงินออกรถเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อที่ MG Alist หรือ เอ็ม จี Milestone ได้ทุกสาขาเลยค่ะ